ข้อที่ยี่สิบสี่ การยอมรับเห็นด้วยว่า สรรพสัตว์คือพุทธะกลับชาติมาเกิด สรรพสัตว์ถอยมาจากพระพุทธเจ้า มีคนบางคนชอบพูดว่า สรรพสัตว์ก็คือพุทธะ พูดว่าสรรพสัตว์ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ก็คือพุทธะ เนื่องด้วยอวิชชาความไม่รู้ จึงเกิดกิเลสเครื่องเศร้าหมอง จึงถอยจากพระพุทธเจ้ามากลายเป็นพระโพธิสัตว์ จากพุทธะกลับชาติลงมาเกิดเป็นสรรพสัตว์ นี้คือคนที่ไม่เข้าใจพุทธธรรม มาสอนธรรมะนอกรีต สรรพสัตว์นั้นเดิมก็คือสรรพสัตว์อยู่แล้ว ตั้งแต่เริ่มแรกก็ไม่ใช่พุทธะแล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลายตกอยู่ในความทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตาย แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนมีพุทธภาวะ ถ้าได้ผ่านการศึกษาทางพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามพุทธมรรคแล้ว สามารถสำเร็จพุทธะได้ ให้เข้าใจว่าสรรพสัตว์ไม่ใช่พุทธะกลับชาติมาเกิดแน่นอน สรรพสัตว์ก็คือสรรพสัตว์ ไม่เคยมีเรื่องที่พระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดเป็นสรรพสัตว์เลย เวลาไหนล่ะ ที่พระพุทธเจ้าสักยมุนีจะกลับมาเกิดเป็นสรรพสัตว์ ข้อที่ยี่สิบห้า การยอมรับเห็นด้วยว่าพุทธธรรมและธรรมนอกรีตปฏิบัติร่วมกันได้ เหตุการณ์เช่นนี้มีมากนะ เอาหลักที่ถูกต้องของพุทธธรรมมาปฏิบัติร่วมกับธรรมนอกรีตนั้น มีคำสอนต่างๆมากมาย อย่างเช่น อะไรคือฤกษ์งามยามดี อะไรคือฮวงจุ้ย หยินหยาง อะไรคืออักขระยันต์คาถา การไหว้ขอพรเทพยดา ทายตัวอักษร ดูชะตาราศี หมอผี เข้าทรงบ้าง เลี้ยงผีกุมาร เป็นต้น ทั้งหมดเป็นคำสอนนอกรีตล้วนๆ การเอาคำสอนเหล่านี้มาปะปนปฏิบัติกับพุทธธรรม นี้คือความชั่วร้าย ข้อที่ยี่สิบหก การยอมรับเห็นด้วยว่ากฎแห่งกรรมเป็นของเท็จไม่มีอยู่จริง มีบางคนเข้าใจว่ากฎแห่งกรรมไม่มี ไม่ต้องกลัว ไม่มีเรื่องวิบากกรรม ไม่มีเรื่องผลตอบสนองกรรมอย่างนี้แน่ การทำความชั่ว อย่าให้บุคคลอื่นรู้ก็พอแล้ว สรุปว่าไม่มีกรรมดีกรรมชั่ว ไม่มีผลกรรม วิบากกรรม ตามกฎแห่งกรรม ขอให้จำไว้ว่า ขอเพียงท่านเห็นว่า กฎแห่งกรรมเป็นเรื่องเท็จไม่มีจริง ก็คือความเข้าใจที่ชั่วร้าย ข้อที่ยี่สิบเจ็ด การยอมรับเห็นด้วยว่า การแสดงฤทธิ์ของเทวดาเกเร แปลกประหลาดเหลวไหลเป็นพุทธานุภาพ ในโลกนี้มีเทวดาเกเรมากมายที่มีฤทธิ์แปลกประหลาดมหัศจรรย์ พวกนอกรีตชอบพูดจาชวนเชื่อ หลอกลวงสรรพสัตว์ให้หลงไหลออกนอกลู่นอกทาง กระทำเรื่องที่ชั่วร้าย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พุทธานุภาพ สิ่งเหล่านี้คือพวกชั่วร้ายนอกรีต ข้อที่ยี่สิบแปด การยอมรับเห็นด้วยว่า ครูอาจารย์ที่เคยเรียนธรรมสูง ต้องเป็นมหาอริยะเจ้า คนบางคนเข้าใจว่า ครูบางท่านเคยรับถ่ายทอดธรรมะชั้นสูง ได้รับการอภิเษกธรรมะอันสูงส่งแล้ว เขาต้องเป็นมหาอริยะเจ้าแน่นอน ที่นี่มันไม่ถูกต้องนะ ขอเพียงถ้ามีความคิดเช่นนี้ ก็ตกสู่ทางที่ผิดแล้ว อาจารย์ผู้เคยศึกษาพระธรรมที่สูงส่ง ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติตามธรรมะนั้น อาจารย์ผู้เคยศึกษาพระธรรมที่สูงส่ง ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติตามพระธรรมนั้น ต้องดูให้แน่ว่า อาจารย์ผู้เคยศึกษาธรรมอันสูงส่งนี้ เคยทำผิดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดข้อนี้หรือไม่ ดังนั้นเราไม่ควรเข้าใจว่าเขาศึกษาพระธรรมแล้ว จะต้องเป็นมหาอริยะเจ้าแน่นอน มหาอริยะเมจารคือคนธรรมดา ผู้ซึ่งปฏิบัติจริงจนสำเร็จและเข้าถึงแล้ว